สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ waygrit วันนี้ก็จะมาพูดถึงดาเลียกัน ซึ่งพี่แกเองเขาก็จะมีเรื่องของโล่น้ำตัวที่สองของเกมเลย ตัวแรกจะเป็นของแคนเดสนะครับ ดาเลียให้โล่น้ำไม่พอ ยังมี buff ความเร็วโจมตีอีกด้วย เรียกได้ว่าเล่นกับสเกิร์กนี่ตีรัวๆแน่นอนเลย แต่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 ดาเลียไม่ใช่แค่เล่นกับสเกิร์กอย่างเดียว ก็สามารถไปกับทีมอื่นได้ด้วย เช่นไปกับอายาโตะที่จะให้พี่แกกดสกิล E ตีครั้งชิ่งชิ่งแล้วก็ไปกับไลลี่ที่ใช้ต่อยเย็บๆใส่ monster คนเจ้าชู้นะ หรือจะไปกับตัว damage ที่ใช้การกดตีปกติเลย เรามาพูดถึงข้อดีของดาเลียกัน ข้อดีของดาเลียคือเสกโล่ได้ แต่โล่เนี่ยมันจะไปหนาตามค่าเลือดนั่นเองนะ แต่ก็จะมี buff ความเร็วโจมตีปกติด้วย ด้วย passive อันนี้เลย เมื่อเราใช้ท่าไม้ตายเนี่ย ความเร็วการโจมตีเพิ่มเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อทุก หนึ่งพัน หน่วยของค่า เอช พี ของดาเลียเลย เร็วไม่เร็ว มาดูนี่เลย โอ้โห อายาโตะตียังรัว แต่มาดูสกิลกันก่อน ดาเลียสามารถกดสกิลได้แบบสองแบบนะครับ แบบกดแตะจะเป็นการวางอาณาเขตเล็กๆเป็นรูปหน้าดาเลีย จะทำความเสียหายธาตุน้ำ แต่ถ้าเราใช้กับตัวเราเองและปล่อยไปสักพัก มันก็จะทำการเด้งขึ้นนั่นเองนะ ซึ่งสกิลไม่มีอะไรซับซ้อนจริง และสกิล cooldown แค่ เก้า วินาทีเลย มีแค่นี้จริง ส่วนแบบกดค้างก็คือกำหนดเป้าหมายทิศทางที่เราต้องการที่จะวางอาณาเขตของสกิลนั่นเองนะ มีแค่นี้เลย แต่ตัวดาเลียมันจะไปเน้นที่ท่าไม้ตายเลยครับ ซึ่งท่าไม้ตายเนี่ยเขาจะทำการเสกโล่นั่นเอง แต่โล่ถามว่ามันหนาไหม คำตอบคือไม่ครับ ซึ่งตัวโล่เนี่ยจะหนาตามค่า เอช พี ของดาเลียเลย แต่ไม่ใช่มีแค่เสกโล่อย่างเดียว ดาเลียก็สามารถ buff ความเร็วโจมตีปกติด้วยที่ผมพูดไปแล้วนะ ด้วยผลของ passive ที่ผมได้ทำการอธิบายเมื่อช่วงต้นคลิปเลยครับ แต่ว่าถ้าโล่เราโดนทำลาย แต่ส่วนมากเนี่ยก็มาจากการทำลายของ monster นะ จะได้รับ stack เบนิสันขึ้นมาหนึ่งชั้นเลย เพื่อเรียกตัวโล่ออกมาใหม่นั่นเองนะ stack เบนิสันก็คือเป็นตัวเปิดโล่ที่ไม่ใช่ผลของการกดท่าไม้ตายนั่นเองนะ แต่วิธีการเก็บ stack เบนิสันง่ายแสนง่ายมาก คือคุณกดตีปกติ สี่ทีเลย จะได้รับ stack เบนิสันหนึ่งชั้น และผลของ passive ติดตัวนี้เลย เดี๋ยวผมจะพูดให้แบบเข้าใจง่ายๆเลยครับ จะได้เห็นภาพตามเลย เมื่อเราอยู่ในสถานะโล่ดาเลีย แล้วทำให้เกิดการแช่แข็งไซมอน จะมอบ stack เบนิสันสองชั้นเลย แต่เราไม่จำเป็นต้องเล่นทีมแช่แข็งก็ได้นะครับ คุณเล่นกับทีมที่เป็นการโจมตีปกติได้นะครับ เช่นอาริคิโน ไลสลี่ อายาโตะ โยมิยะ ได้นะครับ แต่การเก็บ stack เบนิสันทั้งหมด คุณต้องอยู่ในช่วงเวลาท่าไม้ตายด้วยนะครับ แต่เรื่องของโล่ดาเลียเนี่ย ถ้าเอาแบบอธิบายเข้าใจง่ายคือ ตัวเขาเองจะเน้นแบบเปิดโล่บ่อยๆนะครับ แต่โล่ใช้ได้มากสุด สี่ ครั้งเลยครับ บวกกับท่าไม้ตายเพียวๆเป็นหนึ่งรวมเป็นห้าครั้งเลยครับมีแค่นี้เลย ส่วนนั้น passive ผมอธิบายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาดูทีมกันนะครับซึ่งทีมเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปคือไม่จำเป็นต้องเล่นกับทีมแช่แข็งอย่างเดียวนะครับสามารถไปกับทีมอื่นได้เหมือนกันเลยซึ่งทีมแรกจะเป็นทีมสเกิร์กก่อนเลยอันนี้คือแบบไฮไลท์เลยนะก็จะมีสเกิร์กดาเลียเอสโคฟิเย่ฟูริน่าซึ่งทีมนี้จะมีเรื่องของ combo แช่แข็งหมดเลยแต่เรามีดาเลียคอยเสกโล่ให้และ buff ความเร็วโจมตีปกติให้สเกิร์กแต่นอกจากนี้เนี่ยสเกิร์กยังสามารถใส่ดาบคาลามิตี้ได้เช่นเดียวกันตัวดาบของกิจกรรมซิตลารีนะครับด้วย passive อาวุธเนี่ยก็ได้ใช้ส่วนนี้เลยบอกเลยว่าเบิ่มๆเลย ส่วนทีมต่อมาจะเป็นทีมอายาโตะก็จะมีอายาโตะดาเลียฟูริน่าซิโรเนนครับทีมนี้เราเอาซิโรเนนมาลดธาตุน้ำและเรามี buff ของดาเลียมาช่วยด้วยจึงทำให้อายาโตะตีรัวตีรัวบอกเลยโคตรนัวแต่เรามีฟูริน่าคอยให้ buff อายาโตะ และมีซิโรเนนช่วยฮิวด้วยบอกเลยว่า stack Fanfare เก็บทันแน่นอนเลยทีมต่อมาจะเป็นทีมโยอิมิยะนะก็จะมี โยอิมิยะดาเลียซิงชิวหรือเยหลานได้ หรือจะเป็นทีมท่านพ่อนะครับก็จะมีอาริคิโนดาเลียซิโรเนนเบนเน็ตได้นะครับหรือไปกับตัวอื่นๆที่ใช้โจมตีปกติทำ damage ก็ได้นะครับเช่นคอลีนไลลี่ได้เช่นเดียวกันเลยอาวุธนะครับเราไม่จำเป็นต้องใส่ดาบเลือดอีกเช่นเคยเราใส่ดาบที่ให้ฟื้นพลังงานได้เลยครับซึ่งดีสุดเนี่ยจะเป็นดาบฟาโวเลยครับให้ฟื้นพลังงานเยอะแต่เราต้องทำค่า crit rate ด้วยนะส่วนมากใน ไอ ดี มีดาบนี้กันหมดเลย แต่ชิ้นอื่นก็ใส่ได้เช่นเดียวกันเช่นดาบประจำตัวของคาซึฮะก็ได้หรือจะเป็นดาบของซิโรเนนดาบสกายวอร์ดดาบแซคคิฟิเชียลได้นะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำใส่เป็นดาบฟาโวดีสุดเลยนะฟาโวรับจบนะคุณส่วน artifact นะครับดีสุดจะเป็นซีโนเบสเลยเซตนี้ก็จะ buff ATK ในทีมด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเราใช้ท่าไม่ตายผมแนะนำใส่เป็นซีโนเบสจะดีที่สุดเลยครับออฟหลังนะครับนาฬิกาเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ หรือฟื้นพลังงานเลือดแนะนำเลยครับ สี่หมื่น จะดีมากๆเลยครับถ้วยเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ หัว เอช พี เปอร์เซ็นต์ ส่วนออฟรองจะเป็นฟื้นพลังงาน เอช พี เปอร์เซ็นต์ คิเลนะครับ การอัพสกิลนะครับอัพเป็นท่าไม่ตายแล้วก็สกิล E นะครับตีปกติไม่ต้องอัพนะครับมาดูกลุ่มดาวกันว่าแต่ละกลุ่มทำอะไรได้ ซี หนึ่ง นะเมื่อเราได้รับ stack เบนิสันหนึ่ง stack จากท่าไม่ตายเนี่ยจะฟื้นฟูพลังงาน สองจุดห้า หน่วยเลยกลุ่มดาวนี้ก็จะช่วยเรื่องของการฟื้นฟูพลังงานเลย ซี สอง เนี่ยเมื่อเราใช้ stack เบนิสันจากท่าไม่ตายเนี่ยแล้วเรียกโล่พิเศษออกมาความหนาของโล่จะเพิ่มเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบสอง วินาทีเลย ซี สี่ เนี่ยระยะเวลาท่าไม่ตายเพิ่มเป็น สาม วินาทีส่วน ซี หก เนี่ยเมื่อเราใช้ท่าไม่ตายแล้วสับตัวอื่นลงมาความเร็วการโจมตีปกติเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวละครได้รับโล่แล้วก็ตายเนี่ยจะทำการชุบชีวิตเลือดเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับแต่ไฮไลท์มันจะอยู่ที่ความเร็วโจมตีปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเรียกได้ว่ามอนแทบไม่มีที่ยืนเลยถ้ากลุ่มดาวแบบเก่งของดาเลียเนี่ย ซี หก เลยครับอันนี้คือแบบเก่งเลยนะ เอาแบบคุ้มๆเนี่ยเพียงพอแล้ว ผมมองว่า ซี สี่ เลยครับ แต่ถ้าถามว่าจำเป็นต้องเปิดกลุ่มดาวไหม คำตอบคือไม่จำเป็นครับ ซี ศูนย์ ซี หนึ่ง ก็เล่นได้สบายๆเลยครับ สรุปนะครับ ดาเลียก็เป็นตัวหนึ่งที่เขาจะให้ buff ความเร็วโจมตีปกติ แล้วก็ให้โล่น้ำด้วย ด้วยความน่าปั้นเนี่ย ถ้าเอามาเล่นกับตัว ดี พี เอส ที่เขาจะทำ damage ด้วยการโจมตีปกติ ผมเชียร์ปั้นเลยครับ รับรองคุ้มเลย ขอบคุณสำหรับในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะ แล้วเจอกันคอนเทนต์หน้าเด้อบ๊ายบายครับผมไปแล้วนะ